นี่พี่ๆ
Yeah.
อูนิฮะทุกคน อูนิไม่คาวเลย อร่อยมาก
Whatever you do, don't forget me. 'Cause you never left my mind, not once. Yeah. Every touch, my heart goes bumping. Baby, I can't get over you. I can't.
안녕 친구들 nusyeon นะฮะ คลิปวิดีโอนี้เนี่ย Weekend Vlog นะฮะ ซึ่ง Weekend Vlog นี้เราเนี่ยอยู่กันที่ เห็นบอ เป็น สวนหลวงร9นั่นเองนะฮะ ซึ่งเรา มาเดินเล่น คือตอนแรกมีความว่าอยากจะไปสยาม อยากจะไปจุ่มอาร์ตทอย แต่ทีนี้เนี่ยรู้สึกว่าเดี๋ยวจะไปกินข้าวต่อ จะไปกินซูชิโร่ แล้วก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราเลือกที่จะไปจุ่มอาร์ตทอยแล้วมากินซูชิโร่เนี่ย น่าจะแสนแพงอยู่ ก็เลยว่ามาเดิน สวนหลวงดีกว่า จะได้ไม่ต้องเสียเงินเยอะเอาเงินไปกินซูชิโร่ดีกว่า ก็เลยว่ามาเดิน สวนหลวงรอเพื่อน รออู่เลิกงานนะครับ เดี๋ยวไปเดินเล่นกันก็มันยังมีดอกไม้อยู่นะ คือมันก่อนหน้านั้นเดือนที่แล้วเขามีงานดอกไม้เนาะ แต่ ก็ยังมีอยู่ แต่ว่าไม่ได้มีเยอะ มีเป็นบางส่วนนะครับทุกคน ไปเดินเล่นกันจ้า ไปเดินเล่นกันจ้า นี่ เดินเล่น อ๋อ ตอนนี้เขามีเก้าอี้ให้นั่งด้วยนะ ถ้ามาตอนช่วงที่เขาเป็นงานดอกไม้อะมันก็จะสวยกว่านี้ เพราะดอกไม้มันจะเต็ม ถ้ามาช่วงที่งานมาแรกๆอ่ะ ต้นไม้มันจะสวยกว่านี้ แต่ว่า มาวันแบบ หลังจากงานเขามีดอกไม้แล้วอะไรเงี้ย มันก็จะตายแหละ เพราะว่า เท่าที่สังเกตก็คือ เด็กๆเขาชอบมาเล่นดอกไม้กัน แล้วมันก็ทำให้ดอกไม้ตุย ซึ่ง ก็ ไม่รู้ทำไมผู้ปกครองเขาไม่ช่วยดูแล คือเราจะเดินวนไปรอบนึง แล้วก็เดี๋ยวกลับไปที่รถ แล้วก็เดี๋ยวไปรับอู่ ซึ่ง อู่เลิกงานเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เดินเดิน คือเหมือนคนไอ้นี่เลยอะแบบ เราเพิ่งไปสวนดอกไม้มา แล้วก็มาสวนดอกไม้อีกรอบนึง เป็นฟีลว่าแบบเชยชมดอกไม้เหรอ ถามว่าชอบเหรอ ก็ไม่เท่าไหร่ เอ้ยอันนี้สวยนะเนี่ย ในดงดอกไม้ดอกใจ ข้างหลังนู้นมีดอกอะไรก็ไม่รู้สีขาวๆ น่าจะเป็นดอกเดียวกันแต่แค่เป็นสีขาวหรือเปล่า ไม่รู้อะ เดินไปเรื่อยๆคือเรือเป็ดก็น่าปั่นนะแต่ จะรู้สึก แย่มากถ้ากำลังปั่นอยู่แล้วอู่ทักมาบอกว่าเลิกงานแล้ว <laughs> เนี่ย เฮ้ยอันนี้สวยนะเฮ้ยดอกนี้สวยอะ น่ารักจัง ดอกนี้น่ารักจังอุ้ยแต่ร้อนมากเลยอะพี่ๆร้อนมาก อันนั้นสีขาวด้วยอะ ถ้าเป็นสีขาวล้วนจะสวยเลยอะ มันเป็นสีชมพูอะ มาตอนแบบ3 โมงมันก็เลยคนยังน้อยอยู่ถ้ามาแบบ4-5 โมงเนี่ยคนน่าจะเริ่มอยู่แล้วเขาจะมาวิ่งออกกำลังกายกัน ก็ ชิลๆดีทุกคน ลมเย็นมากคือ ด้วยเพราะว่ามาช่วงที่มันอากาศมันไม่ได้แบบ มันมีลมอ่ะ อากาศที่มีลม ก็เลยแบบ มีลมมีอะไรแต่ ถ้ามาร้อนๆเลยก็ร้อนเพราะว่านี่ก็ร้อน แต่แค่มีลม วนไปรอบนึง มีสายรุ้งด้วยเห็นปะ การตกกระทบของเสียงเกิดสายรุ้ง ไปกันต่อ ถ้ามีจักรยานจะชิลมากเลยอะแต่ว่าจักรยานเขาไม่มีให้เช่านะ แต่สามารถเอาจักรยานมาปั่นได้ เอาจักรยานมาปั่นเองได้ แต่ว่าเราไม่มีอะดิ น่ารักจังเลยอะ น่ารักอะ ถ่ายเล่นได้ไหม เฮ้ยอันนี้น่ารักอะอุ๊ยแต่ร้อนมากเลยอะชีวิต แกร้อนมาก คือร้อนอะแบบแดดร้อนมาก ร้องไห้ดีกว่าอันนี้คือน้องตุ๊บแหละแต่ตรงนู้นยังไม่ตุ๊บคือน้องโดนแดดก็เลยเป็นแบบนี้หรอ แล้วตรงนู้นไม่โดนแดดหรอก็เลยเป็นอย่างนั้นหรอ ไม่รู้ เดินต่อ เมื่อกี้ อู่โทรมาแล้วนะครับบอกว่ากำลังเคลียร์งานอยู่ แต่ก็เราก็จะเดินเล่นต่อไป มุมนี้น่านั่งเล่น มีคนไหมไม่มีคนเลย แต่มันแดดลง ไปเรื่อยๆมีแค่ดอกไม้ตรงโซนนั้นแหละ โซนอื่นก็แบบ ปล่อย เป็นหน้าที่ของต้นไม้ไป ซึ่งก็ดีมันก็ร่มเย็นดีเพราะว่าตรงที่เป็นดอกไม้คือต้นไม้น้อยมาก แต่พอเป็นโซนต้นไม้ก็คือมันจะเย็นๆเลยอะ ตรงนี้ก็จะไม่ร้อนมาก เฮ้ยมันมีแบบ โดมดอกไม้ด้วยเหรอ ใช่ไหมลองเข้าไปดูกันดีกว่า มันใช่ไหมนะ มันใช่ไหมทุกคน หรือไม่ใช่หรือคิดไปเองอ่ะลองเข้าไปดูดีกว่า มีต้นทานตะวันด้วยนะแต่แบบน้องยังไม่โตอ่ะถ้าเป็นดอกไม้ทานตะวันโตน่าจะสวยนะ เนี่ยถ้าเป็นดอกทานตะวันโตมันน่าจะสวย แต่มันไม่โตไม่รู้ว่าโตช่วงไหน ต้องหน้าร้อนไหม คือมันจะโตช่วงไหนอ่ะอันนี้อยากรู้ โคน เนี่ย ทานตะวัน แบบ น้อง เป็นน้องทานตะวันน่ะ เอาดิ น้องทานตะวัน เดี๋ยวลองเข้าไปดูในโดมกันดีกว่า หุบลม หุบลมแบบ อุ้ยตกใจ มันมีน้องกระรอกอยู่ข้างในต้นไม้เมื่อกี้ น้องก็ตกใจฉันฉันก็ตกใจน้อง หุยอันนี้คือเวอร์ ไม่เคยเข้ามาตรงนี้เลยแล้วอะ มีดอกมีต้นไม้มีน้องปลาตรงไม้ แกถ้าแบบ ทำเป็นแบบ ระยองอะที่แบบเย็นๆแล้วก็มีต้นทิวลิปนะ แตก สวนหลวงแตก ไม่ได้มีอะไรมากก็เป็นโดม เฉยๆไปกันต้อง คือฉันแบบ ระแวงมากอีพวกนี้คือฉันกลัวมาก กลัวจะมีงูหล่นลงมา ถ้ามีงูหล่นลงมาฉันจะวิ่งเลยนะ กลัว แกคือฉันน่ะ แต่งตัวหนาวมากอะจ้ะ คือแบบ คาร์ดิแกนมาจากไหน เฮ้ยแกเอาคาร์ดิแกนมาเพื่อ แต่ว่าฉันแบบใส่มากันแดดนะเนาะ ฉันไม่ได้ใส่กันหนาว ฉันใส่กันแดด แดดมันร้อน ฉันก็เลยใส่มากันแดดไง แต่ดูลักษณะมันดูไม่เหมือนกันแดด มันดูเหมือนกันหนาวอะ มันคือดอกไม้หรอ มีผีเสื้อขึ้นไปด้วยนะ ฉันกลัวแมลง ฉันขออนุญาตไม่เดินเข้าไป ไปเดิน ตอนนี้เรานั่ง ไปนั่งเล่นกันดีกว่า เลอะบอก เลอะบอก นั่งได้ ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับไปที่รถแล้วนะครับทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวจะไปรับอู อูทำงานเสร็จแล้วกำลังมานะครับ ก็ กลับไปทางไหนเนี่ย <coughs> ถ้าใครแบบว่าอยากมาเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็มากันได้นะทุกคน เรารู้สึกว่ามันก็โอเคดีแต่ มันเป็นช่วงที่มันอากาศดีอะตอนที่เรามา เราไม่รู้ว่าถ้าคนอื่นมาในช่วงอื่นอย่างเช่นแบบเมษาอย่างนี้หรือแบบ ช่วงหน้าร้อนอย่างเงี้ย ฉันว่ามันก็น่าจะแบบเอือดอยู่เหมือนกัน เอือดอยู่เหมือนกัน เพราะว่าแบบมันไม่ได้มีรถ มันไม่ได้มีอะไรให้เราแบบสามารถขี่ได้เนาะ นั่นแหละก็มาแบบเดินเล่นชิวๆ หาเสื่อหาอะไรมานั่งด้วยนะทุกคน เพราะว่าที่นี่ไม่มีเสื่อให้ซื้อ มาแบบ เดินเล่นชมวิวชิวๆ อากาศเย็นๆได้ แต่คือฉันจะออกไปตรงนู้นยังไง ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ซูชิโร่นะทุกคน ไปได้ เดินเริ่มเหนื่อยละ ผู้ร่วมชะตาวันนี้เขากำลังจะกินอูนิอุ้ยรวยจังเลยอ่ะ มัน คือได้ตังค์เยอะก็เลยกินอูนิซะเลย
แน่นอน
ไหนมึงกินสิ นี่อ่ะ อ่ะ เออ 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 โอ้ย
จะรอดไหม
จะได้กินเมื่อไหร่ เออ เหมือนจมทะเลปะ เหมือนกำลังสำลักน้ำทะเลอยู่
ไม่ค่อยเลย
ใช่เลยคือ วันนี้เราจะมากินอะไรมารอดูกัน
แซลมอนยูเกะน่ากิน
อุ๊ยอยากกินอันนี้อะชูโทโร่กับอูนิ
อืม
อุ้ยน่ากินว่ะ เดี๋ยวขอลองสั่งที่อู่มากินเมื่อกี้ อู่สั่งเอาใช่ปะ
สั่งไปแล้ว
มันไม่ได้บนมาใช่ปะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าวนมาไหม
อันไหนเนาะเอา เอา
แย่งแดก
อันนี้คือการผสมระหว่าง
มายองเนส
มายองเนสกับวาซาบิอร่อยเนาะ
วาซาบิ
ผสมแล้วอร่อย
อันนี้หรือเปล่าที่มึงชอบแดก พะโล้อะไรเนี่ย
ไม่ใช่
หรือไอ้กุ้งสับ
มันจะเป็นชูโทโร่โอโทโร่ มากุโระ นั่นมันจะเป็นมากุโระ ทำไมวนมาน้อยจังเลยอ่ะ
น้อยมากเนี่ย กูนั่งมองอยู่นานแล้ว
ทำไม่ทัน
ไม่ใช่ทำไม่ทัน
อันนี้ก็น่ากิน ไม่ละคือ
น้อย
หิว หิว
ใช่อันเดียวกันไหม
ไม่ใช่อันนั้นมันมากุโระมัน
ไม่
เออมากุโระเหมือนกัน
โอ้ยกูอยากกูขออันนึงได้ไหมอ่ะ
<laughs> มันสั่งได้นะมันฟรี0 บาท
ก็กูอยากได้จากมึงแล้วเพราะมึงสั่งมาเยอะอะ
นั่งฝั่งนู้นไม่เพลินเลยว่ะมันมองตรงนั้นแล้วคือมันสายพานสิ้นหวังเกินเขาทำไม่ทัน
คือวันนี้สายพันธุ์ดีขึ้นแบบมาก
คือวันนี้ตั้งใจจะมาแบบ นั่งดูสายพานแล้วก็ดูไปเรื่อยๆ
แต่
แต่สายพานไม่มีอะไรให้กินเนาะ ช่วยด้วย
แดกไข่หวานไป
สงสัยคงต้องกดสั่ง
อุ้ยชีไม่โตเหมือนวันนั้น
เหมือนกันนะปกติ อยู่ไหนอันนี้อยู่ไหนครับพี่หนูไม่เห็นมีเลยครับ
มากุโระ มากุโระกับต้นหอมเศร้าจังเพื่อน
มันไม่มีอะไรให้กินอ่ะ เศร้าว่ะ อันนี้มีอูนิด้วยอ่ะ
เออ
อ่ะลองลองลอง
เห็นไหม น่าจะ
ท้องแซลมอน อันนี้เป็นกุ้งกับข้างบนนี้จะเป็นอูนินะฮะ ลองชิมดูสิ เริ่มเลย อืม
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 มึงของมึงแล้วมั้ย
อืม
อุ้ยทำไมดูคำใหญ่กว่ากูอีกอะ
อืม อืม
ไหวไหม มะนาว
อืม อืม
เลิกคุยเลยกุ้งหวานละ <laughs> ไม่จืด
อร่อยนะ เอ้า สะใจว่ะทุกคนกุ้ง อูนิฮะทุกคน อูนิฮะทุกคน มาลองชิมกันว่าจะอร่อยไหม
มึง
มันไม่มีอะไรเลยเนาะ
เหมือนสิ้นหวังอ่ะ
อูนิเมื่อกี้อร่อยมากกินกับกุ้งแล้วมันอร่อยอ่ะเพราะว่ากุ้งมันแบบแดง
เออมันดูเศร้าอ่ะ
สงสัยต้องกดแล้วแหละ
อืม
ผมจะมาลองกิน
โอ้ยโฮตาเตะ
หนึ่งสองสาม
วันนั้นกูแดกโฮตาเตะไปหรือเปล่าวะ ป้าดไอ้เหี้ยอันนี้อันใหญ่มาก เอาไหม อืม
วิวันนี้อูนิอร่อยวันนี้อูนิสด
นี่วันนี้อูนี่อร่อย
วันนี้อูนิสด
นี่ทุกคน
ชวนกันมึง
Cheers
จริง วันนี้อูนิอร่อยอูนิไม่
เออไม่คาว
คาวเออ
อร่อยอร่อย
ใช่อูนิไม่คาวเลยอร่อยมาก
เพิ่งเคยกินครั้งแรก เคยกินครั้งแรก
60 บาทเท่านั้นทุกคนมันแบบ
ใช่นี่นี่ให้ดูให้ดูนี่นะ
อูนิ60 บาท
ไหนวะนี่60 บาทเป็น16ของวันนี้
อะไรนะอันเนี้ย มากุโระเหรอ
เออมั้งอันนี้มั้งนี่มั้ง เออนี่นี่นี่มากุโระคำโต
มากุโระคำโต
เป็น special เดือนของเดือนนี้
มันลดราคาหรือเปล่าโปรโมชั่นมากุโระคำโต
อืมปกติมัน 60ป่ะ
น่าจะ มากุโระ
หวานแน่เลย หวานใช่ไหม
น่ากินมาก
เออเออนะอุ้ย80 บาทเลยนะ หวาน
อร่อยว่ะ
สดมากเลยอะ อุ้ยกูว่าหมด500แน่เลย
น่ากินมากทุกคน ชิ้นเบ้อเริ่มเลย
อันนี้น่าจะเป็นของ
เฮ้ย
ไม่ใช่ของเดือนนี้หรอมันคือที่มันเป็นเมนูอะไรวะ
มันเป็นเมนูที่มีอยู่แล้วเป็นประจำ
หรอแต่ไม่เคยเห็นเลยนะ มึงมันซูชิแบบดูเศร้า อันนี้ชื่อ
อร่อยมากอันนี้แบบมันแทรกทุกอนูรูขุมขน
อ๋อนี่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 มันคือ
เป็นไทโกะเหรอ
เออ นี่ ดูน่ากินอยู่นะ
อร่อย อร่อยมากเลยคำเมื่อกี้
เออ อันนี้อะไร
อันนี้อร่อยอ่ะน่ากินอ่ะลมควัน คาราเกะฮะทุกคน
120
จิ้มกับวาซาบิ
วาซาบิอร่อยนะ
วาซาบิแล้วก็มายองเนสอันนี้สั่งได้ฟรีนะทุกคน
0 บาทกิน
ของโปรด
กุ้งหวาน
ร้อนมาก
อะไร ยังร้อนอยู่เหรอ
อันนี้กุ้งหวานแล้วก็มีมายองเนสอยู่ข้างบนอร่อยมาก ใครแบบ แนะนำให้กิน อร่อยมาก มีความสุขว่ะอยากกินสัก1,500ว่ะวันเนี้ย
เฮ้ย
อุ้ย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 
แบมือ มันล้มน่ะ มันล้มเอามันเอาหลังเลย มาคุโระ
เย้
ได้กินแล้ว เราจะมากิน special ของตัวนี้กันนะ
น่ากินอ่ะของอูอ่ะ
อันนี้คือ
ระวังหล่นดิดอกกลัว อร่อยมากกุ้งมากเลย สั่งมั่งดีกว่าของอูน่ากิน
อันไหน
นะ
อันนี้เหรอ40 บาท อุ้ยเหี้ยข้าวแหลก
อันไหนอ่ะ
มาไปเถอะ
เนี่ย
เหี้ย
ทำไมอ่ะ
ให้แดก
อร่อยเหรอ กูสั่งมาแล้วมึงก็กินไปเลย
กิน ลองกินก่อนกิน กูให้มึงแดก คนละชิ้นกับกูเดี๋ยวค่อยมาแล้วเดี๋ยวค่อยนี่
บินโจ มากุโระ
มันมีซอสกระเทียมด้วยมึงอร่อย
บินโจนี่แปลว่า burn หรือเปล่า
กูให้ มึงว่าไง
นุ่ม เด
กระเทียมดีมาก
แต่กลิ่นขิงดองอ่ะ
เออมันใส่อันนี้ด้วยนะกระเทียม
กลิ่นขิงดองแรงมาก แต่อร่อย
แต่ดีแต่ดี
อันนี้เป็นสิ่งที่ฉันชอบมาก มากุโระซอย ซอยว่ะสับ
อยากกินอูนินะแต่ก็ไอ้เนี่ย60 บาท แต่ที่นี่สาขานี้ทำอูนิ ไม่ขาวเลย
มึงเคยกินสาขาอื่นด้วยเหรอ
ไม่เคยพูดไปเรื่อย คนไทยเท่ากับ คนไทยเท่ากับ
ไม่ใช่คนไทยกระเทย กระเทยคือพูดไปเรื่อย เราจะลองเอามายองเนสมาใส่
อีอาร์มึงกินไอ้นี่ไปหรือเปล่า
กินแล้วอร่อยมาก60 บาท
เหรออุ้ยจ้องอยู่นะลายชิ้นเนี่ย
อร่อยว่ะ เดี๋ยวขอไปกินแบบตั้งใจก่อนนะทุกคนไป
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
มันเวอร์เลยแบบโคตรเวอร์อะมีปืนอ่ะยิงยิง ยิงยิง แล้วคือเป็นสเก็ตบอร์ด เป็นอะไรไฟฮอกกี้ยิงหนังสติ๊กอย่างงี้ อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้แบบ
เฮ้ยอันนี้น่าเล่นมึง
อุ้ยอุ้ย
<laughs> มึงอันนี้ตลกอ่ะ
มึง อยากเล่นเลยอ่ะนะ
<laughs> เออนี่ตลกอ่ะ แล้วคือเราก็ต้องหลบอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
อ๋ออันนี้เป็นเหมือนแบบขยับตัว feel แบบ จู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 
อ๋อเหมือนไอ้นี่ไง
เออเหมือนไอ้ที่
พุทธนินจา
เออฟูนินจา ไอ้เหี้ยน่าเล่นว่ะ
อันนี้จริงจังมาก
อันนี้อะไรอ่ะอ๋ออันนี้เป็นทีมปลาฝั่งเมื่อกี้เขาทีมตีอันนี้ฝั่งทีมปลาจ้ะประเดิมนะครับทุกคนด้วยการ คีบตุ๊กตา ตลอดไป เฮ้ยไม่ได้แน่นอนตัวนี้ อุ๊ย แล้วมึงอุ้ยพร้อมกูเลยอ่ะอุ๊ย
ยังมันอีกนิดเดียวเอง
อุ๊ย
อาร์ต
อุ๊ย
เหี้ย
เดี๋ยวลองไปเดินดูอย่างอื่นเฮ้ยมีสแกนพร้อมเพย์ด้วยอ่ะ
ดานูวันนี้ดานูจะเอาอะไรจะเอาตัว
เฮ้ยเหี้ยน่ารักว่ะ เดินดูดิ มีอะไรบ้าง อันนี้ก็น่ารักแต่เมื่อกี้กูดูกาปิปลาร้าสีขาวน่ารัก
อ๋อ
มึงโคตรน่ารัก
เฮ้ย
โคตรทาส
เออว่ะ
โคตรทาสกาปิปลาร้า
เอาให้กูสักตัวสิ
อุ้ยอุ้ย
เอาให้กูหนึ่งตัวได้ไหมเพื่อน
กูใช้ไปแค่หนึ่งเหรียญเองน้องก็คือมาหากูแล้วเป็นไง
น่ารักเลย
กูกับกะปิปลาร้าก็คือเป็นของคู่กัน
กูบอกให้หนีได้เพียง
ทำไมหัวมันเป็นอย่างนี้วะ
สาธุ999
ถ้าคีบได้5 ชิ้น รับฟรีโอโซนถุงอันนี้
ถุงแดงอ๋อก็คือได้ถุงแดง
แต่คือต้องคีบทั้งหมด เขาเรียกอะไรนะ
5 ชิ้น
5 รอบ โอ้โหยากมากเลยมึง
โอ้โห
ยากมากอ่ะ คือไม่ง่ายนะคือคิดว่าง่ายนะ แล้วมึงได้เป็นไฟแท่งเดียวมึงเป็นอะไรปะ
ไม่ซีเรียสเลย
ไม่แล้วคือแบบว่ามึงจะได้เป็นไฟแค่แท่งเดียวนะ
เอาตัวอื่น
มึงสแกนจ่ายได้นะ
พอแล้ว
อุ้ย อู่ไปแลกมาอีกสี่ เป็นทาสรักชาโนที ทาสโนตทีที่แท้ทรู
ด่ากูเหรอ
กูบอกว่า
อ๋ออ๋อเหรอเหรอ
ทาสโนตทีที่แท้ทรูอีเพื่อนก็บ้าเกินเป็นประสาทหล่อนไปแล้วกลัวเพื่อนด่าก็วีคนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะฮะเราก็มาเดินกันแบบเหนื่อยมากต้องแยกย้ายกันแล้ว ไว้เจอกันใหม่วีคหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยไปแล้วใครอยากให้อู่มาอีกพิมพ์ว่าอะไรดีใครอยากให้อู่มาอีกพิมพ์ว่า โอมจงมาอยู่ในถ้วยนี้
อยาก เพื่อนเหี้ย
ใครอยากให้อูมาอีกพิมพ์ว่าโอมจงมาอยู่ในถ้วยนี้ แล้วเดี๋ยวอูจะมาแน่นอน ไปแล้วบ๊ายบาย
나타나줘 내 앞에.